สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะ New Message วันนี้พบกับดิฉันลักษิกาแพรทองค่ะไทยนิวเอเชียวันนี้จะขอพูดเรื่องราวดีๆในวงการศรีกากีกันบ้างนะคะเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะท่านก็ได้ให้เกียรตินะคะมาเป็นประธานในพิธีโครงการเพื่อนตำรวจดนตรีสร้างโลกซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของตำรวจนะคะที่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกประเทศทั่วโลกนะคะกำลังเผชิญกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเกือบจะสุดปลายๆของการระบาดแล้วเรียกได้ว่าประเทศหลายประเทศนะคะหรือบางประเทศเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับมันเลยทีเดียวค่ะก็เอาล่ะค่ะถือว่าตัวท่านเฉลิมเกียรติเองเนี่ยท่านก็มีความเมตตานะคะเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเราชาวสื่อมวลชนค่ะที่ประจำอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือนักข่าวนะคะที่ทำข่าวสารประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหน่วยงานตำรวจนะคะว่าทำงานกันที่ผ่านมานะคะเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะเนื่องจากมีการระบาดของโรคนี้นะคะท่านเลยมอบหมายให้คุณอนุพันธ์หรือคุณตู่ไดนาไมต์ค่ะกับคุณประกายฝนพุทธานะคะซึ่งคุณประกายฝนเป็นภรรยาของคุณตู่ค่ะก็ท่านก็สั่งให้ดำเนินการตามนโยบายที่ท่านได้กำหนดไว้นะคะซึ่งระหว่างพิธีเปิดเนี่ยท่านก็มีการให้มอบหน้ากากอนามัยเจลล้างมือให้กับพี่น้องเราชาวสื่อมวลชนค่ะในงานนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีหลายท่านเลยค่ะที่มาร่วมงานกันไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บังคับการกองสารนิเทศเอ่ยใครต่อใครเอ่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะก็ดร.พีรวัฒน์ค่ะกับดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์ค่ะท่านเป็นประธานหลายประธานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประธานกตตรกทมภาคประชาชนหรือประธานกตตรบกนหนึ่งนะคะประธานกตตรสนชนะสงครามค่ะเรียกได้ว่าท่านเป็นที่รู้จักในวงการศรีกากีนะคะเท่าที่เห็นผลการทำงานที่ผ่านมานะคะท่านมีบทบาทช่วยเหลือสังคมค่ะล่าสุดเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองท่านก็ให้การสนับสนุนนะคะทีมงานอาสาสมัครนะคะที่เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยค่ะในการนำส่งโรงพยาบาลโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะป่วยรายนี้นะคะเป็นหญิงอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะอยู่ที่บริเวณพื้นที่จรัญสนิทวงศ์นะคะก็ได้นำพาไปส่งโรงพยาบาลวิชัยเวชค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะในระหว่างที่นำพาหญิงรายนี้ไปส่งโรงพยาบาลนะคะก็ยังมีกระทำกันในส่วนของมาตรการการควบคุมการระบาดของโควิดนี้นะคะโดยการมีการนำเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิค่ะมาตรวจวัดไข้ให้กับผู้ป่วยด้วยเพื่อเป็นการสกรีนผู้ป่วยเบื้องต้นนะคะว่าเข้าข่ายผู้ต้องสงสัยหรือผู้ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า มาหรือไม่นะคะตามมาตรการการป้องกันค่ะก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยทีเดียวค่ะก็หมดเวลาแล้วนะคะมาติดตามข่าวสารกับพวกเราค่ะร่วมกด subscribe รับข่าวสาร Message New New Message จากทีมข่าวไทยนิวเอเชีย